นี่แม่ ปัดตรงนี้เสร็จแล้วอ่ะก็ไปซักเสื้อให้ด้วยนะ
จ้ะ
หุยเหม็นน่ะ
เนี่ยน้ำพริกปลาร้าไงลูกของอร่อยเลยนะ
นี่แม่ ที่นี่อ่ะมันในเมืองนะไม่ใช่บ้านนอกถึงจะได้กินอะไรเหม็นๆแบบเนี้ย
ใช่สบายดีไหมลูก
อ้าวแม่โถแม่แม่จะมาก่อนเวลาทำไมแม่ไม่โทรบอกล่ะครับผมบอกว่าผมจะไปรับไง
ไม่เป็นไรหรอกแม่นั่งรถไฟมาก็สะดวกดี
อืม แต่ขอบคุณแม่มากเลยนะครับที่แม่อุตส่าห์มาจะมาดูแลลูกของผมนะครับ
แหมแม่จะไม่มาดูได้ไงหลานแม่ทั้งคนนะลูกเออ
อืม
ว่าแต่เปิ้ลไปไหนอะ
อ๋อเปิ้ลเหรอครับก็คงจะไปช้อปปิ้งเหมือนเดิมอะครับแม่อืม
อ๋อ
อ้าวนี่ไงมาละ
เปิ้ล
แม่มาทำไม
ก็มา
พี่ให้แม่เขามาช่วยดูแลลูกของเราอะพอดีว่าแม่บ้านเราอะกลับตั้งสัปดาห์หนึ่งนะเปิ้ล
ที่จริงอ่ะไม่ต้องก็ได้มั้ง เด็กๆเขาคงจะอายอ่ะที่มีย่าบ้านนอก
เปิ้ลทำไมเปิ้ลพูดแบบนี้ แม่อย่าไปถือเปิ้ลเขาเลยนะครับ อืมเอางี้แม่เพิ่งมาเหนื่อยๆอะผมพาแม่ไปพักผ่อนดีกว่าไปเดี๋ยวผมพาไป
จะมาทำไมก็ไม่รู้ น่ารำคาญ นี่แม่ ปัดตรงนี้เสร็จแล้วอ่ะก็ไปซักเสื้อให้ด้วยนะ
จ้ะ
อ๋อ พอดีหิวอ่ะ มีอะไรกินปะ ถ้าไม่มีก็ไปซื้อหน้าปากซอยให้หน่อยนะ
อืม
โอ้แม่ทำอะไรให้กินครับเนี่ย
อ่า
โอ้ยของกินน่ากินทั้งนั้นเลยแม่
จ้ะ
อืม
นี่แม่ทำอะไรให้กินน่ะ หึ
อ่า
หุยเหม็นน่ะ
โอ้ยเปิ้ลเนี่ยน้ำพริกปลาร้าไงลูกของอร่อยเลยนะ
ปลาร้าเหรอโอ๊ย เหม็นจะอ้วก นี่แม่ ที่นี่อ่ะมันในเมืองนะไม่ใช่บ้านนอกถึงจะได้กินอะไรเหม็นๆแบบเนี้ย ไม่รู้แหละ ขนาดเนี้ยกินไม่ลงหรอกแม่ไปซื้อให้ใหม่เลยป่ะ
นี่เปิ้ลพูดจาให้เกียรติแม่พี่บ้างนะ
พี่ชัยหุบปากไปเลยนะ นี่นี่มันบ้านเปิ้ล และก็งานที่พี่ทำอยู่เนี่ย มันก็บริษัทของพ่อเปิ้ล เพราะฉะนั้นพี่ไม่มีสิทธิ์มาขึ้นเสียงกับเปิ้ล
เปิ้ล
อ่าใจเย็นๆลูกเดี๋ยวแม่ไปซื้อกับข้าวให้ใหม่นะไม่ต้องเถียงกันลูกรอแม่นี่นะ
แค่นี้แหละ
เปิ้ล เดี๋ยวพี่พาแม่ไปส่งก่อนนะ
ไปก่อนนะจ๊ะ
ไปเถอะครับแม่
ไปซะได้ก็ดี รำคาญ
ครับแม่ผมถึงบ้านแล้วครับ แม่ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ
อุ๊ยตัวนี้ก็สวย
อ่าครับ ได้ครับแม่ครับสวัสดีครับ
F ตัวนี้ด้วย สีนี้ก็สวยอ่ะ อืม กลิ่นอะไรอ่ะ นี่ นี่ปลาร้าเหรอ
อืม
โอ๊ย จะอ้วกอ่ะทิ้งไปเลย
เฮ้ยคุณ
เหม็นขนาดนี้เอาเข้ามาบ้านได้ไงเนี่ย
นั่นปลาร้าของแม่ผมนะ
ก็ใช่อะสิกินลงเหรอโอ๊ยแค่ได้กลิ่นนะก็จะอ้วกแล้วเดี๋ยวนี้เอาขึ้นรถมาด้วยใช่ไหมในรถคงจะเหม็นนะเอาสเปรย์ไปฉีดในรถด้วยแล้วเสื้อผ้าเนี่ยรีบไปเปลี่ยนเลยเหม็นตลบอบอวนติดเสื้อมาแล้วเนี่ยโอ๊ย
นี่เปิ้ล เปิ้ลรังเกียจแม่ของพี่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่อะสิ แม่พี่มันก็ แค่คนแก่ๆที่มาจากบ้านนอกอะ
นี่เปิ้ล แต่เวลาแม่พี่เขามาเนี่ยเขาก็แต่งตัวดีไม่ใช่เหรอ มีแต่เปิ้ลน่ะที่ไปดูถูกเขาไปหาเรื่องเขาอยู่ตลอดเวลา และอีกอย่างเขาทิ้งไร่ทิ้งนามาเพื่อมาดูแลลูกของเรานะ เปิ้ลเคยขอบคุณเขาบ้างหรือเปล่า
สะอาดเหรอ มันก็ยังดูสกปรกอยู่ดีอะในสายตาเปิ้ลอะ ทุกครั้งที่มานะ เนื้อตัวก็ กลิ่นอย่างกับขี้วัวขี้ควายอะ
เปิ้ลที่พูดน่ะ นั่นแม่พี่นะ
ไม่รู้แหละ ไม่ต้องให้แม่พี่มาอยู่ที่บ้านเราอีก
เปิ้ลแต่เวลาแม่พี่มาเนี่ยเขาก็มาดูแลลูกให้กับเรานะ
เปิ้ลก็ไม่ได้ขอนะ ทุกครั้งที่มาเนี่ย อึดอัดมากเลยอะ เอาเป็นว่าไม่ต้องให้แม่มาอยู่ที่นี่อีกถ้าเอาแม่มาอยู่ที่นี่อีกเราหย่ากัน
ดี ถ้าอย่างนั้นน่ะพี่ว่านะเราเลิกทะเลาะกันดีกว่าเดี๋ยวพี่จะโทรหาแม่พี่เอง แม่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะกลับไปอยู่กับแม่นะครับ อ๋อเปล่าหรอกครับ ไม่ได้ทะเลาะอะไรกับเปิ้ลหรอกครับ แม่ดูแลตัวเองดีๆนะครับผมรักแม่นะครับ
นี่ นี่ พี่จะทิ้งลูกทิ้งเมียเหรอ
เธอเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเปิ้ล พี่ไม่ได้ทิ้งลูกทิ้งเมียไปอยู่กับแม่ แต่พี่ไม่อยากอยู่กับคนอย่างเธอต่างหาก
นี่พี่จะบ้าไปแล้วเหรอ พี่ลืมแล้วเหรอว่าที่มีอยู่มีกินมีใช้ทุกวันนี้มันก็เพราะว่าบ้านป้าสนับสนุนมา
ใช่ พี่มีกินมีใช้ทุกวันเนี้ยก็เพราะบ้านเธอและเธอสนับสนุนพี่แต่ชีวิตของพี่อ่ะแม่พี่เป็นคนให้มา อย่าได้เจอกันเลยและอยากจะได้ของทุกอย่างคืนใช่ไหมเอาไปเลย เอาไปเลยทุกอย่าง เอาคืนไปให้หมด และจากเนี้ย เราไม่ต้องเจอกันอีกแล้วลูกอ่ะพี่จะเป็นคนเอาไปเอง
全
พี่ชัย
世界离开你，
กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะพี่ชัย
还有一个我来陪，
พี่ชัย ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
怎么舍得让你受尽冷风吹？就算全世界在下雪，就算候鸟已南飞，还有我在这里痴痴的等你归，还有我在这里。
กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะกลับมา พี่ชัย